ฮัลโหลครับ
ไวๆหน่อยนะคะ
ครับ
ให้ดาวเดียวนะคะ
เพิ่ง เพิ่งได้ออเดอร์ครับ
ค่ะให้ดาวเดียว
โอเคครับเดี๋ยวรีบไปครับครับครับ แป๊บนึงนะครับ อุ้ย โอ้ เดี๋ยวลูกค้าถือกล่องก่อนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับยังไม่หมดครับ ครบครับ ขอบคุณครับลูกค้าครับลืมน้ำปลาครับ ลืมน้ำปลาครับ ไม่เอาละครับน้ำปลาครับ กูทำผิดอะไรวะเนี่ยบอกให้กูมาเร็วๆ